ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้ผมทำตัวจิกซ่อมนะครับ หม้อหุงข้าวนะครับออโต้นะครับ มีปัญหาเสียบไฟไม่ติด นี่นะ โอ้ รุ่นก็อยู่นี่400 วัตต์ รุ่น CR-100T นะครับ ลองเสียบปลั๊กดูก่อน ไม่ใช้ข้อต่อนะ ไฟไม่ติดเลยนะ กดได้อยู่ ไฟไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ ดูหม้อในดูฮีเตอร์นะครับรุ่นนี้เดี๋ยวถอดปลั๊กกัน การน่าจะเทอร์โมฟิวขาดแต่ว่า ดูฮีเตอร์ด้วยนะว่ามันบี้มันอะไรไหมฮีเตอร์ดีนะครับ ก็ดูหม้อในด้วย หม้อในหมุบนะครับ ตรงนี้ไม่เสมอเลยนะตรงนี้ ครับ ลงไม่สนิทด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจ ต้องเคาะหน่อยหนึ่งแล้วพอนะตรงจุดนี้ ดู ต้องแกะเลยดูตรงนี้นะฮะแกะเคียบปล่อยออก วัดดูทีนะ ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับ zero นิดนึง วัดตัวนี้จะมีนี่นะวงจรมานี่นะ ตัวนี้จะมีเทอร์โมจับตัวจับความร้อนอยู่ ตัวนี้เป็น ตัวฮีเตอร์อุ่นนะครับ40 วัตต์นี่นะ ส่วนมากมันจะชอบขาดนะ ร้อนเกินบางที วัดกัน ไม่ขึ้นนะครับ โอห์มตัวนี้ วัดโอห์มฮีเตอร์นะครับตัวนี้ ฮีเตอร์หู นี่100 โอห์มนะครับ100 โอห์มตัวนี้เท่าไหร่100 โอห์มหม้ออุ่นนี่น่าจะโอห์มสูงอยู่ โอเคก็มีปัญหาตรงนี้นะครับ แกะออกมาแล้วแกะน็อตออกมา เดี๋ยวก่อนดูว่า10 แอมป์นะ250 โวลต์ ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องซูมนิดนึงนะครับมองไม่ชัด165นะครับ10 แอมป์นะ โอเคต้องเบิกอะไร ต้องใส่แต่ว่าต้องเคาะหม้อ ต้องเคาะหม้อด้วยนะครับ หม้อบุบลงไม่เสมอนะ โอเคหาเบิกอะไรกัน นี่ครับนี่ไปเบิกอะไรมาแล้วนะครับ5 องศาแล้วก็เอา หางปลามานะครับ จะยำเอานะครับ จะคีมยำ แล้วก็เดี๋ยวยำใส่ท่าเดิมนี่แหละ ก็ดูเทียบเอาว่า ใส่ปอกแล้วไม่เลยนะครับไม่เกิน ขอย้ำแป๊บหนึ่งไม่สะดวกมือเดียว ขยัดเข้าที่นะครับ เกาะที่นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ กดแดงขึ้นปล่อยส้ม โอเค หม้อในก็ มาใช้ค้อนเคาะนะครับ เคาะให้เรียบนะครับ แล้วก็ตูดนี่เหมือนกันเคาะให้มัน อยู่ในสภาพนะครับ ไม่เสมอ แล้วก็วางดู มันต้องเนี่ยนะครับ ต้องวางแล้วเด้งขึ้นนี้นะ ไม่งั้นจะไม่ตัด โอเค นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว กด ติดนะครับ โอเค เปิด หม้อต้องหลวมๆนะอย่าฟิตนะครับไม่งั้นมันไม่เด้งตัดนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ยังไงก็ช่วยกดตาม Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน